พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Hades ภาค สอง เกมแนว Action Roguelike กราฟิกโดดเด่นและมีคุณภาพกวาดรางวัลมาแล้วมากมายในภาคแรกครับ ตอนนี้ภาค สอง ก็เปิด Early Access ให้กับชาว พี ซี ได้ลิ้มลองก่อนใครนะครับ ส่วนคอนโซลจะตามมาภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ส่วนมือถือยังไม่มีข่าวข่าวแต่อย่างใดครับ ก็เล่นภาคแรกรอกันไปก่อนกันแล้วกันนะส่วนวิธีการเล่นนั้นยังคงคล้ายเดิมเลยครับท่านผู้ชมก็ตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆครับ ผ่านห้องนั้นห้องนี้มี buff โบนัสนู่นนั่นนี่มาให้เราเลือก ซึ่ง buff พวกนี้ก็จะมีผลแค่รอบการเล่นรอบนี้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดตายขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเอาไอเทมบางอย่างเนี่ยไปทำการซื้อของหรือว่าอัปเกรดตัวละครได้ทำให้การเล่นครั้งต่อไปมันเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็ไปได้ไกลขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับผมมาถึงก็ต้องรับพลังกันก่อนนะ ซึ่งมันจะสุ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย ผมเคยได้อพอลโลด้วยนะครับ รอบนี้ได้ใครเนี่ยเดเมเทอร์เหรอ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะ โอ้อันนี้เกี่ยวกับธาตุน้ำแข็งครับ เอาอะไรดีละเนี่ย อันนี้แล้วกันนะครับ โจมตีแล้วจะสร้างความเสียหายมากขึ้น แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด freeze หรือว่าแข็งด้วย สำหรับการโจมตีเนี่ยจะมี สาม แบบนะครับ ก็คือโจมตีธรรมดา แต่มันกดค้างได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวกดค้างให้ดูนี่เป็นแบบนี้ครับ ก็คือกลายเป็นโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอจัดการพวกริ้วล้อก่อน โอเค แล้วก็โจมตีอีกท่าหนึ่งนะครับ จะเป็นท่านี้ ก็คือเป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองครับ สามารถกดค้างได้ด้วยเช่นเดียวกัน ลูกก็จะใหญ่ขึ้น แบบนี้ครับผม แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นวงเวทครับ อาณาเขตกว้าง แบบนี้เลย คือมันยังไม่สร้างความเสียหายทันทีนะครับ มันจะต้องหายไปก่อนแล้วมันจะระเบิด แน่นอนว่าสามารถกดค้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการกดค้างเนี่ยมันก็จะเสียมานาไปด้วย ดูด้านซ้ายล่างได้เนาะ หลอดแรกเลยคือมานานะครับ หลอดที่สองคือเลือดเนาะ โอเค เคลียร์ห้องนี้เรียบร้อยแล้วครับ เออ แล้วเวลาเราสำรวจแต่ละห้องอ่ะ ลองสังเกตดูดีๆนะ บางทีมันอาจจะมีแสงระยิบระยับ หรือว่ามีจุดอยู่อะไรเงี้ย ให้ลองไปสำรวจดูนะครับ ก่อนที่จะไปต่อนะครับ หรือบางอันมันทำลายได้ก็ลองทำลายดูแล้วกัน ตัวอันนี้ไปห้องไหนดีวะเนี่ย ไปห้องนี้ก็แล้วกัน มา ศัตรูยังคงเป็นพวกกีกี้เหมือนเดิม สบายครับโชคดีได้พวกท่าที่ทำให้ศัตรูแข็งมาด้วยสบายเลยอะ เล่นชิลมาก หมดยังยังไม่หมดโจมตีรอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง มันกำลังจะข่วนใส่ผมเลย เห็นไหม เอออุ้ยชักชอบสไลด์สีน้ำแข็ง แต่ก็ไม่รู้ไงว่าเล่นรอบหน้าจะสุ่มได้น้ำแข็งหรือเปล่า เอาละแสงนี้ของใครอพอลโลป่ะคุณคุณนั่นไงว่าและได้อพอลโลครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะครับ โจมตีแล้วมีโอกาสทำให้โดนเป้าหมายสองครั้งนั่นเองครับ แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ มาดูห้องนี้กันบ้างครับศัตรูเก่งๆเริ่มมาละ อุ้ยโอ้โหกดผิด ผมจะกด dash ไปกลางวงเวทเฉย คือวงเวทเนี่ยถ้าไม่กดค้างแทบจะไม่แรงเลยเอาจริงๆ <laughs> ไม่แรงอ่ะ เยี่ยมมากแล้วก็ไอ้พวกนี้มีเกราะแล้วด้วยต้องตีให้เกราะมันพังก่อน เรียบร้อยอ่ะอันนี้เก็บด้วยนะ เดี๋ยวเราใช้ในการอัพกงอัพเกรดต่อได้ด้านนอกนะครับตรงนี้มีอะไรอีกไหมไม่มีเนาะ วิ่งเข้าประตูไหนดีอันนี้เติมเลือดใช่ไหม มาอันนี้ก่อนละกันเลือดเรายังเยอะอยู่แล้วก็ผมมีบัฟทุกครั้งที่ผ่านแต่ละห้องอาจจะเติมเลือด
Waiters.
เจอศัตรูแบบใหม่แล้วครับ มันเป็นพวกผีสาง เฮ้ยน้ำแข็งนี่โหดมากเลยนะเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลยอ่ะทำให้เราแทงศัตรูได้รัวๆ อ่าเดี๋ยวเป็นไงแข็งไปก่อนเลยไอ้น้อง โอเคเรียบร้อย เอ้ยเก็บของก่อนอโซโทนิก
A soul tonic. Greater focus.
ห้องนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ ไปต่อได้จ้า มีต้นไม้อยู่ด้วยอ่ามีตัวที่มีเกาะครับแล้วไงล่ะเราตีให้แข็งก่อนอยู่ดี <laughs> สบายสบาย แข็งไปจ้า อุ้ย คือจะบอกว่ามันแข็งติดกันไม่ได้นะต้องระวังนะถ้าเกิดว่ามันหายแข็งเมื่อไหร่ก็คือต้องคอยหลบต้องคอยอะไรแหละ เฮ้ยไอ้นี่ระดับบอสเหรอเนี่ยกว่าจะตายโหสู้นานเหมือนกันนะเนี่ย
And now for you.
โอเค ได้ไอเทมเพิ่มเติมครับ มีอะไรให้คุยไหมเจอแล้วนี่ไงนี่ไงจุดๆเห็นไหม
The underworld of
คุยไปมันเป็นเนื้อเรื่องอะไร เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับถึงอ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไรเนาะเกมนี้เราเน้นความมันในการต่อสู้เป็นหลักเนื้อเรื่องเป็นเรื่องรองแต่ถ้าเกิดว่ารู้ภาษาอังกฤษก็แนะนำว่าอ่านไว้บ้างก็ดีครับ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นบอสนะ นี่ไง
This one again.
ถ้าบอสยังติดแข็งแบบนี้เสร็จโจร เดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้เดี๋ยวผมโดนหางมันตวัดมาตีไปตีไป ไอ้นี่มีเกราะด้วยนะต้องระวังเฮ้ยมันมุดมาแล้วมันมุดมาแล้ว อุ้ยติดสตันเวรกรรมเข้าไปเหยียบไอ้นั้นไม่ได้นะสตันนะโอ้โหแตกแตกแน่แตกแน่ แตกแน่อย่างนี้ <laughs> เฮ้ย แค่ตัวแรกผมก็จะไม่ไหวแล้ว โดนได้อีกนิดหน่อยโอ้ เออเดี๋ยวรอไอ้นี่มันขึ้นมาจะได้โดนเวทผมเรียบร้อยเลยมัวแต่ไปดูอีกตัวหนึ่งโอ้โหเล่นแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับแต่รอบแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ผมกลับมาแก้แค้นนะครับแต่ว่าพลังที่ผมได้เนี่ยเป็นพลังของอพอลโลครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนี่เป็นไงกดวิ่งครับ X ค้างไว้ จะเสียมานาในกรณีที่โดนศัตรูครับถ้ายังไม่โดนก็ไม่เสีย <laughs> เป็นไงเออแต่ผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบท่าเมื่อกี้มากกว่า ไงชนไปชนไปชนไปดิอุ้ยโอ้โหโดนโดนโดนเดี๋ยวมานาจะหมดละ วิ่งหนีไปวิ่งหนีไปเออ มานาหมดแล้วกดผิด อุ้ยโอ้โหเจ็บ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  วิ่ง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  เกาะมันใกล้แตกแล้วครับวิ่งต่อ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 อ๋อไม่ต้องละเพราะว่า มันไม่ได้ใช้ท่าหนามเนี่ยท่าหนามมาก็วิ่งเลย เกาะมันแตกแล้วเว้ย โจมตีชะงักละชาร์จยิงเลยแล้วกันอ้าวมาน้ำไม่พอลืม ต้องระวังหนวดมาด้วย เออตีไปตีไป สบายแล้วครับพอเกาะมันแตกสบายเลย
Foul spirit.
เป็นไงการเล่นรอบต่อไปมันจะง่ายขึ้นจริงๆอ้าวเดี๋ยวนะคราวนี้เราได้น้ำแข็งเหมือนเดิมแล้วนี่นา
I could switch boons.
เออแต่ว่าถ้าเกิดผมจะเลือกอันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วไงเนื่องจากว่า buff เนี่ยมันก็ buff ได้หลายส่วนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการใช้ skill หรือว่าการวิ่งของโพไซดอนผมก็ชอบนะถ้าวิ่งเมื่อกี้ใช้ได้เลยแต่ว่าผมเอาอันนี้ดีกว่าเนาะเวลาเราใช้สกง skill ทำให้ศัตรูมันติด freeze เนาะเดี๋ยวลองดูแล้วกันไหนๆก็เรียนมาแล้ว ทำให้ท่านี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยตอนแรกท่าไม่ค่อยดี ซึ่งท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันก็เล่นอย่างนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะสู้ต่อไปไม่ไหวนั่นเองครับ แต่คราวนี้ผมเอาบรรยากาศการต่อสู้กับบอสตัวที่สองให้ดูดีกว่าครับ ต้นไม้มีเยอะด้วย นี่แน่ มาใกล้ๆดี ตอนแรกผมนึกว่าเราหลบหลังต้นไม้ได้ปรากฏว่าไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่มีโล่ก็จริงนะแต่ว่าเราโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังจะพูดว่าตัวนี้ไม่มีโล่ก็จริงแต่เราไม่สามารถที่จะโจมตีให้เขาชะงักได้อยู่ดีนะครับเขาไม่ชะงักครับ เออไอ้ต้นไม้เป็นประโยชน์ ถึงไหมไม่ถึง ตายเวทดิโอ้โหเวรกรรม ไม่โดนว่ะเปลืองมานาโดยใช้เหตุเฮ้ยมันแยกล่างละ ท่านี้น่ากลัวมากโอ้วิ่ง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 โพไซดอนไถไป นี่เป็นร่างเงาเวรกรรมนี่ของจริงอยู่นี่ นี่เนี่ยไถไปอ้าวเขากลางโลกแล้ววะ เขาเป็นอมตะใช่ไหมเนี่ย บอสตัวนี้โหดบอสตัวนี้โหด ลูกน้องด้วย การลูกน้องก่อนต้องระวังพื้นนะครับ อุ้ยโอ้โหสตันแรงด้วยถอยก่อน หมดยังพี่ หมดละแยกล่างมา ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงตีเล่นไปก่อนตัวนี้ตัวปลอม ไม่แน่ ผมรู้แกวแล้วไอ้ตัวนี้ระยะประชิดไม่ค่อยเก่ง เป็นนักเวทไง ตัวปลอมอะตัวปลอม ตัวจริงอยู่นี่แช่แข็งไว้ตีต่อเนื่อง เฮ้ยทำอะไรอะ นี่ต้องวิ่งหนีอย่างเดียว ถอยโอ้ยเกือบโดนแช่แข็งไว้ ตัวปลอมเวรกรรม อ้าวตัวจริงอยู่นี่ โอ้โหตื่นเต้นว่ะบอสตัวนี้แล้วเลือดผมเหลือน้อยด้วย <laughs> โดนอีกทีนึงแตกแน่นอน นี่เนี่ยแช่แข็งไว้ตีไป เฮ้ยหลบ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  แช่แข็งเออ อู้โห โดนอะไรตายวะเนี่ย
You're clearly unprepared as yet.
พอเราตายแล้วก็จะมาเกิดที่ห้องของเราครับในนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมีแค่รูปให้ดูนั่นเองครับก็ถ้าเกิดเราดูรูปนี้ก็ จะเห็นว่านี่คือตัวละครจากภาคแรกเนาะ
This memory of all you lost.
พระเอกอยู่ด้านซ้ายแล้ว
It stokes your want for vengeance even now.
ก็พ่อพระเอกอยู่ด้านบนใช่ไหมครับด้านขวาก็คงจะเป็นเมียนั่นแหละแล้วก็แล้วก็เด็กนั่นก็คือเรานั่นเองนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีบทสนทนาอะไรก็เดินลงมาด้านล่างได้เลยครับมันจะเป็นเมืองเห็นไหม อ่านั่นแหละก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีคนให้คุยก็คุย
The cauldron's ready for me now.
ด้วย
At least our cauldron.
แค่นั้นเองนะครับ ผมบางทีจะมีระบบใหม่เปิดอะไรเปิดก็ลองคุยคุยดูกันละกันแล้วมันมีให้นี่ด้วยนะเหมือนกับทำความ
If there's any chance of Mm.
เคารพอะ
Moonlight guide us.
ทำนับอะไรเงี้ย มีด้วยนะครับ
And may shadows conceal us.
ลองเดินวนๆดูทุกครั้งเลยนะที่เล่นจบอะเดินวนดูเลยว่ามันมีอะไรให้คุยมีอะไรให้ทำบ้างนะครับผมส่วนในนี้ที่มันเปิดขึ้นมาก็คือเรื่องของการอัปเกรดนั่นเองนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ของตามที่กำหนดดูด้านซ้ายล่างได้เห็นไหมเออที่ผมบอกอะเวลาเราเจอแสงอะไรให้เก็บเก็บมานะเมื่อกี้ผมได้ดอกไม้มาหนึ่งอันใช่ไหมล่ะนั่นแหละแต่มันยังไม่เพียงพอทีนี้พอผมเล่นไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็มีไอเทมมากพอที่จะปลดล็อกระบบเพิ่มเติมแล้วนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเจ้านี่ครับเขาจะเอาของมาขายครับโดยเราต้องไปหากระดูกที่ได้มาจากใน dungeon นั่นแหละมาแลกของซื้อของกับเขาได้ ส่วนที่ผมปลดล็อกได้แล้วตอนนี้ก็คืออันนี้ครับเขาบอกว่าเวลาที่เราไปเก็บเกี่ยวเจ้า Silver Pool นะครับจะได้รับ Silver มากขึ้นแล้วก็ได้รับไอวิญญาณสีเขียวมากขึ้นด้วยครับ Silver เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการปลดล็อกพวกอาวุธหลักต่างๆนะครับส่วนไอวิญญาณสีเขียวเนี่ยใช้ในการเปิดการ์ดนั่นเองครับซึ่งระบบการ์ดเนี่ยให้เราเดินลงมาด้านล่างเลยครับผมเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะห้องนี้มันจะมีอันนี้อยู่ครับนี่ไงนี่ไงเอออันเนี้ยใช้ในการปลดล็อกการ์ดครับที่ผมบอกว่าผมผ่านไปในแต่ละห้องแล้วผมได้เลือดเพิ่มคือผมปลดล็อกมาแล้วสองการ์ดถ้าเกิดเราเก็บไอ้วิญญาณเขียวๆมาได้เพิ่มมากขึ้นนะก็มาปลดล็อกการ์ดได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ปลดอันนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวปลดเลยละกัน
The Arcana. The Huntress.
ทีนี้ปลดแล้วเนี่ยมันจะให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราจะใช้การ์ดที่เราปลดล็อกไหมก็คือมันจะมีค่า cost อยู่ด้านขวาเห็นไหมตอนนี้ผมใช้ห้าหน่วยถ้าเกิดผมเอาการ์ดอันนี้ออกมันก็จะเหลือสองหน่วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็ลองบริหารจัดการดีๆกันแล้วกันนะครับใส่ได้ทั้งหมดสิบแต้มและยิ่งอัปเกรดไปเยอะๆมันก็จะมีพวกความสามารถใหม่ๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับส่วนการ์ดที่ผมอยากจะปลดล็อกเป็นอันต่อไปนะครับก็คือเจ้านี่ครับทำให้เลือดกับ mana เราเพิ่มอย่างละยี่สิบก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยเนาะส่วนอันนี้ทำให้ mana เราเด้งสองหน่วยทุกๆหนึ่งวินาทีเราจะได้ใช้ skill ชาร์จโจมตีได้บ่อยขึ้นไงคือตอนนี้ใช้แทบไม่ได้เลยเพราะว่า mana หมดใช่ไหมล่ะส่วนอันนี้ก็เพิ่มความแรงของ skill วงเวทของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดได้ใช้บ่อยก็ค่อยมาอัพกันละกัน ส่วนอาวุธเนี่ยก็เดินลงมาด้านล่างอีกแป๊บหนึ่งก็เจอแล้วครับกดสำรวจกับเจ้านี่ได้เลย ครับในนี้ก็จะมีอาวุธให้เราทำการแลกเปลี่ยนด้วยนะครับผมและไม่ใช่แค่อาวุธนะถ้าเกิดว่าที่หม้อเมื่อกี้เราไปอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือมาจำได้ใช่ไหมที่มันเป็น
The Silver Pool.
pickaxe อะนั่นแหละเราสามารถที่จะมาสร้างเครื่องมือเพิ่มเติมได้นะครับเราจะได้ขุดแร่ได้แล้วอันนี้คืออันแรกเลยที่เราสร้างได้ขุดแร่แล้วเดี๋ยวเล่นไปอีกหน่อยนึงเนี่ยมีตกปลามีอะไรพวกนี้ด้วยนะ ส่วนด้านบนของห้องเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการฝึกซ้อมนั่นเองครับ ตัวเกมจะมีสอนเลยให้กดปุ่มอะไรบ้างดูด้านซ้ายเห็นไหมครับ นั่นแหละก็ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ อันเดียวกันเลย เช่นการโจมตีมี สาม แบบนะ มีการกดค้างด้วย ใช้ mana ด้วยอะไรงี้นะครับ ถ้าจะเติม mana ก็คือเข้ามาคุยกับเจ้านี่ ซึ่งจริงๆเจ้าเนี่ยมีอยู่ใน dungeon ด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นอ่ะ เราสามารถเดินข้ามมันไปได้เลยแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามเพ่งเล็งไว้นิดนึง เวลา mana ไม่มีก็เดินไปคุยกับมันได้แต่ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นรอบต่อไปก็วิ่งลงมาด้านล่าง เข้าแสงนี้ไปก็จะเริ่มรอบต่อไปแล้วนั่นเองครับ เราก็เล่นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยจนกว่าเราจะผ่านไปได้เนาะหรือว่าจนกว่าเราจะพอใจนั่นเองครับตัวระบบเสริมอื่นๆที่ผมเห็นในตัวอย่างเกมก็คือเรื่องของการปลูกผัก และการเลี้ยงสัตว์ที่สามารถไปช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยครับและอย่าลืมนะว่านี่แค่ Early Access เท่านั้นนะครับผมในความเป็นจริงแล้วมันคงจะมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เราไปดู option ของเกมกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่ามี God Mode เลย ถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบง่ายๆ ไม่แบบตายเกิดตายเกิดบ่อยๆอะไรเงี้ยเปิด God Mode ได้ช่วยได้นะครับ ส่วน Aim Assist ก็คือเวลาที่เราใช้ skill เราต้องกดค้างหรือว่าการขว้างอาวุธอ่ะมันจะมีการเล็งให้อัตโนมัติจะได้ไม่ต้องเล็งเองอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เปิดทิ้งไว้กันละกันครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเรื่องของการสั่นปรับได้ด้วยนะ ว่าจะสั่นแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันเนาะ ส่วนต่อมาที่สำคัญก็จะเป็น Display หรือว่าการแสดงผลหน้าจอนั่นเองครับ จะ Full Screen จะอะไรไหมจะเปิด V-Sync ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คุณภาพกราฟิกจะสูงแค่ไหนนะครับ ก็คือไม่ต้องปรับก็ได้เกมเขาปรับมาให้ดีอยู่แล้วตามเครื่องของเรานะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยคือภาษาซึ่งมันยังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับ นี่คือภาษาที่รองรับในปัจจุบันนะครับก็เอาไปว่าใครที่สนใจเกมนี้แล้วก็ดาวน์โหลดผ่าน Steam ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนคอนโซลหรือว่ามือถือเนี่ยน่าจะตามมาในภายหลังครับ